ใครเกิดปีฉลูต้องฟัง ถ้าคุณเกิดปีฉลูคุณคือสาย steady ที่ใครก็ขอพึ่ง นิ่งลึกขยันไม่ชอบอวดแต่ทำจริง คุณมีพลังแอบแฝงที่คนอื่นมองข้าม ยิ่งโดนดูถูกคุณยิ่งลุยให้เขาดู ปี 2568 นี้กำลังจะมี โอกาสก้อนใหญ่เข้ามา แต่ต้องกล้าเปลี่ยนอย่าติดที่เก่าเพราะความคุ้นเคย ใครที่อยากย้ายงานเปลี่ยนธุรกิจหรือเรื่องของตัวเอง ไฟเขียวแล้ว อาชีพที่เหมาะ วิศวกรก่อสร้าง อสังหา เกษตรอินทรีย์ธุรกิจเกี่ยวกับที่ดิน งานราชการ ข้าราชการ แม่ค้าสายใจเย็นค้าขายสะสมกำไรยาวๆ ปีสมพงษ์มะเสง ระกา ปีที่ต้องระวัง มะแม ปีวัวถ้าคุณกล้าเปลี่ยนปีนี้ คุณจะเป็นหัวหน้าเกมที่ไม่มีใครมองข้าม กดหัวใจกดติดตามเพื่ออัปเดตดวงชะตา และเรื่องราวดีๆได้ที่นี่ ขอบคุณครับ